อ่ะครับเดี๋ยววันนี้มาดูแผนตลาดเช้ากันนะครับ คือตรงเนี้ยผมก็มองว่ามีโอกาสที่จะย่อลงได้เลยนะย่อลงได้เลยหรือถ้าใครจะไปรอแบบราคาไม่แพงนะเพราะว่า SL ผมไว้ไกลอยู่นะครับ ตรงนี้ถ้ารับ SL ตรงนี้ถ้ารับราคาตรงนี้ SL มันพันกว่าจุดนะครับ แต่ถ้าขึ้นมารับโซนบนเนี่ยก็ประมาณสัก700-800จุดก็โอเคยังพอรับได้เนาะแต่ถ้าใครกลัวตกรถเคาะไป 0.01 ก็ได้ แล้วก็ตรงนี้ SL ประมาณ 15-16 เหรียญอะไรเงี้ยก็ลองดูได้ครับ เพราะว่ามีโอกาสที่จะไหลลงมา ก็ดูว่าถ้าตรงนี้ไหลลงมาใช่ไหมไหลลงไปก็1210เนี่ย นะครับ โอกาสโดนสูง120เนี่ยโอกาสโดนสูงนะครับ ก็ลองบริหารดูว่าจะ buy ขึ้นไปไอ้จะ sell ขึ้นไปไอ้จะขึ้นไปรอ sell บนหรือจะ sell ตรง sell ทิ้งตรงนี้นะครับ แต่ตรงเนี้ยถ้าไปดูย่อยดูใน1 นาทีเนี่ยมีโอกาสที่จะดีดอยู่นะ ถ้าใครจะ buy ขึ้นไปเอา sell บนก็ ไม่อยากแนะนำเท่าไหร่นะครับ ก็ stop loss ไว้เนี่ยสัก17เนี่ย19นะครับ ประมาณ19เนี่ย ก็ buy ขึ้นไปเอา sell บนก็ TP ประมาณ28ถ้าใครจะเล่น buy นะครับ SL ประมาณ19ก็ SL ประมาณสัก200จุดประมาณ250จุดนะครับTP ก็ ประมาณ500-600 500-600จุดอะไรเงี้ยก็ลองดูครับว่าน่าสนใจไหมในการเล่น buy เนาะ แต่ตัวเนี้ยถ้าถามผมตรงเนี้ยโซนเนี้ยผมไม่เล่น buy นะเพราะว่ามีโอกาสที่จะย่อสูงเดี๋ยวขึ้นไปรอ sell บน แล้วก็ stop loss ไว้36 37ครับ แต่ถ้าลงมาถ้าย่อลงมานะครับ ถ้าย่อลงมาเนาะเนี่ยตรงเนี้ยเดี๋ยวเคาะ buy เบาๆก่อนนะครับ แล้วก็ SL ไว้ตรงนี้ก่อน ถ้าติดเดี๋ยวเด้งต่อ แต่ถ้าไม่ติดก็เดี๋ยวรอ stop loss ก็ลงมารอโซนล่างตรงนี้ ตรงนี้ปึ๊บครับถ้าโดน stop loss สองทีนี่วันนี้หยุดก่อนนะครับ เดี๋ยวรอกันเจอช่วงเย็นเลยนะเดี๋ยวรอกันดูไลฟ์เย็นเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่า หน้าตากราฟมันขึ้นมาแปลกๆอยู่เหมือนกันนะครับวันนี้ แผนตลาดเช้า แล้วก็ถ้าตรงนี้หลุดลงมาอีกเนี่ยโซนตัดสินใจ ถ้าใครอยากจะลองแบบไปนักสู้เสี่ยง buy ต่อนะครับ80เนี่ยเป็นโซนเคาะแรกนะครับ เป็นโซนเคาะแรก แล้วก็ถ้ามาโซนรับใหญ่จริงๆอะอยู่ประมาณนี้ครับ56ถึง63ตรงนี้น่าสนใจในการรับ ราคาชุดใหญ่ ครับโซนนี้เนาะเป็นโซน test โครงสร้างชุดใหญ่ตรงนี้นะครับ ชุดที่เขาส่งขึ้นไป ชึบ ชึบนี่ชุดที่ส่งขึ้นจึ๊บจึ๊บนี่ตรงนี้ก็ส่งใช่ไหมย้ำโครงสร้างแล้วปั๊บปั๊บปั๊บแต่ถ้ามีทิ้งมาตรงนี้ย้ำโครงสร้างเนี้ยน่าสนใจ หรือจะลงมาโครงสร้างนี้ก็เดี๋ยวดีขึ้นไปก็น่าสนใจครับตรงนี้ โอเค แผนเช้านี้ก็ให้ MM กันดีๆนะครับ ตลาดเช้านะดูหน้าตาไม่ค่อยจะน่ารักเท่าไหร่นะแต่ก็เล่นตามแผนครับ stop loss ตามแผนเจ็บตัวน้อยๆเนาะเดี๋ยวไปเอาคืนกันช่วงกลางคืนกันนะครับ ใครที่สนใจเข้ามา ฟัง ไลฟ์สดนะครับเข้ามาในห้อง VIP ก็เข้ามาที่ Line Official เข้ามาที่หน้า Facebook The Trader ได้เลยนะครับแล้วก็แอด Line Official มาใครที่สนใจลงเรียนคอร์สสอนชาวสวนทำไร่ขิงก็แอดไลน์มานะครับ หรือใครจะเข้ากลุ่ม VIP ก็แอดไลน์มา แล้วก็บอกว่าต้องการเข้ากลุ่มหรือต้องการลงเรียนคอร์สนะ ไปขอรายละเอียดคอร์สได้ใน Line Official ได้เลยนะครับ